สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้มีสูตรสมุนไพรดีๆมาฝากค่ะ สูตรนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นสิว สิวอักเสบ หน้ามันเยิ้ม เป็นฝ้าแดด หน้าเรียบเนียนไม่เสมอกัน กระดำกระด่าง ลองมาใช้สูตรนี้นะคะ ซึ่งสูตรนี้มีสมุนไพรหลายชนิดที่จะช่วยแก้ปัญหาและได้ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ และที่สำคัญเราไม่ต้องไปหาสมุนไพรให้ยุ่งยากนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าสมุนไพรที่ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่เลยค่ะ สมุนไพรพอกหน้าจากสบันงาซองสีม่วง สูตรนี้ก็จะมีรากสมุนไพร 5 รากและวิตามิน B3 นะคะ สำหรับรากสมุนไพรทั้ง 5 ก็จะมีรากชิงชี่ ไม้เท้ายายม่อม มะเดื่อชุมพร ทานาคา และย่านางค่ะ นอกจากนี้ยังมีดินสอพองสตุ และวิตามิน B3 ด้วยนะคะ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องสิวแล้ว ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องฝ้าแดด จุดด่างดำ และทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยค่ะ เราจะใช้ผงสมุนไพร 2 ช้อนชานะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ จะใส่นมสดลงไป 2 ช้อนชาก่อนนะคะ สำหรับนมจะช่วยให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น และในนมมีกรดแลคติกที่จะช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นอีกด้วยนะคะ และถ้าไม่มีนมก็สามารถใช้เป็นน้ำสะอาดได้ค่ะ พอคนผสมนมเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราจะใส่มะนาวค่ะ ใช้มะนาว 1 ซีกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่แพ้มะนาวก็สามารถใช้เป็นน้ำมะเขือเทศหรือน้ำส้มก็ได้ค่ะ ในส่วนของมะนาวมี AHA ซึ่งเป็นกรดผลไม้จากธรรมชาติ ที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ผิวเก่าหลุดลอกและเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใสขึ้นค่ะ และมะนาวยังช่วยลดความมันบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ พอมะนาวมาเจอกับดินสอพองแล้วจะทำให้เกิดฟองฟู่ขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะดินสอพองมีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ และมะนาวมีฤทธิ์เป็นกรดก็เลยทำปฏิกิริยากันนะคะ พอคนผสมเข้ากันดีแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้หลังจากที่เราล้างหน้าให้สะอาดแล้ว ทาสมุนไพรที่เราผสมไว้ให้ทั่วบริเวณใบหน้า จากนั้นทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วไปล้างออกค่ะ ควรใช้ในตอนกลางคืนก่อนนอนนะคะ และถ้าจะได้ผลดีก็ควรใช้เป็นประจำสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งค่ะ สำหรับสมุนไพรพอกหน้าของสบันงา ก็หาซื้อได้ง่ายๆใน Big C Shopee Lazada หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์นี้สั่งซื้อได้เลยนะคะ และที่สำคัญราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ 25 บาทเท่านั้นเอง 1 ซองก็สามารถผสมได้ถึง 2 ครั้งเลยค่ะ หลังจากผสมไปครั้งแรกแล้วก็ควรจะพับซองให้สนิทนะคะ จะได้คงคุณค่าของสมุนไพรค่ะ เพราะสมุนไพรไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ ระหว่างที่ใช้ก็จะรู้สึกเย็นๆผิว และมีความหอมของสมุนไพรนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมลองไปหาซื้อมาใช้นะคะ สมุนไพรสบันงาซองสีม่วง สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสิว หน้ามันเยิ้ม และยังมีฝ้าแดดจุดด่างดำ กระดำกระด่างเรียบเนียนไม่เสมอกัน ลองไปหาซื้อใช้นะคะ สิ่งดีๆจึงอยากจะบอกต่อค่ะ หลังจากที่เราพอกหน้าและล้างหน้าให้สะอาดแล้ว ก็ใช้ครีมหรือน้ำมันบำรุงผิวที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ